อัปเดตข่าวล่าสุดนะครับทุกท่าน ข่าวด่วนทันควัน เกิดอะไรขึ้นล่าสุดอีกแล้ว เพจดาวแปดแฉก ก็โพสต์แปลกๆอะนะ เอาจริงต้องไปตีความอีกนะครับผมว่าเป็นใครนะครับเออผมก็ขอพูดไปตามภาษาของพูดไปตามดาวแปดแฉกนะ ทุกท่าน อย่าว่าจอนนี่นะ <laughs> ทุกท่านฟังแล้วก็พิจารณากันเราเอง คือเขาเลี่ยงบาลีไง เลี่ยงบาลีอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็หรือมันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเลี่ยงบาลีอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม แต่เอาเป็นว่านะครับผมในเมื่อเขาเลี่ยงเราก็เลี่ยงตามนะครับ อ่า เดี๋ยวผมพาทุกท่านมา มาอ่านดูนะ โพสต์ไปผมเห็นตั้งแต่ ห้า นาทีแรกนะครับ แต่ว่าคือผมก็ยังไม่ได้ทำคลิป ก็เพิ่งจะมาทำนะครับ ก็เลยเอามาเล่าให้ท่านได้ฟัง แล้วอุ้ยคอมเมนต์นี่แบบโอ้โหแบบคอมเมนต์กันละนาวเลยนะทุกท่าน จะเป็นเชือดจิตหรือเปล่า ฟังดีๆนะ เชือดจิต <laughs> เชือดจิต เชือดจิตนะทุกท่านนะ เชือดจิตนะ ทำไมต้องบอกว่าเชือด อ๋อ ก็ขึ้นเขียงไง ขึ้นเขียงเอาไว้เชือดจิตไง <laughs> ไม่ใช่เชื่อมจิตนะ เชือดจิต <laughs> ทุกท่าน อ่ะ เกิดอะไรขึ้นล่าสุดนะครับผม นี่เลย โอ้โห คอมเมนต์กันแบบตะพึดตะพือเลยนะครับผม ข่าวดีจริงๆ เย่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 เนี่ยนะครับ คือต้องบอกว่าดาวแปดแฉกนี่ก็เป็นอีกเพจหนึ่งนะครับผมที่ก็เป็นเพจใหญ่คนติดตามอยู่ที่ สามแสนเก้า นะครับ แล้วก็โพสต์อะไรนี่ก็ ก็ตรงอะนะ ตรง ส่วนใหญ่คือตรงนะ เออ นะครับ เวลาบอกข่าวแจ้งข่าวอะไรก็ ก็ถือว่าตรง ตรง แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย บางเรื่องก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค นะครับ เอ่อ นี่เลย เดี๋ยวผมขึ้นเป็นภาพปกแล้วกันนะ อันนี้นะ เดี๋ยวอ่านให้ฟัง แพ็กเกจทัวร์ อเวจี เริ่ม เครื่องหมายตกใจ แล้วก็บอกว่าตำรวจสั่งฟ้องอีพ่ออีแม่ เชื่อง เขาใช้คำว่าเชื่องนะ ผมก็ขอเรียกคำว่าเชือดแล้วกันนะครับ เชือด อีพ่ออีแม่ เชือดจิตนะครับ ใช้ว่าเชือดจิตนะ เพราะว่าโดนเชือดแล้วไง ก็เลยใช้คำว่าเชือด และทนวยสองคดี เฮ้ย สองคดีเลยเหรอ อืม แล้วยังไง เอ้า อันนี้ไม่เกี่ยวกับปอทนี่หว่า ผมมองผ่านๆ ผมคิดว่าข่าวดีเกี่ยวกับปอท คนละข่าวนะครับผม อันนี้เกี่ยวกับครูกะปิ ครูกะปิคือผู้ใด <laughs> ครูกะปิคือใครครับ อืม และทนวยสองคดีก็หนึ่งคดีแรกเนี่ยคือคดีหมิ่นประมาทครูกะปิ โอ้ นัดหมาย นำตัวส่ง อัยการกรุงเทพใต้ อืม นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะสองคดีนี่คือคดีไหนผมไม่ผมไม่เข้าใจ มันก็เห็นบอกว่าหนึ่งอ่าหมิ่นประมาท ครูกะปิอ่าก็แปลว่าหนึ่งคดีแล้วแล้วอีกคดีหนึ่งล่ะ นะครับ แฮชแท็ก เดือนแปด เดือนแปดมันก็สิงหานี่หว่า เดือนแปดสิงหานะครับผมอันนี้ผมอ่านผมต้องตีความด้วยนะเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่รายละเอียดอะไรมาก เดือนสิงหาก็คืออ่าเดือนแปดก็คือเดือนสิงหาก็คือเดือน เดือนวันพรุ่งนี้นะครับผมขึ้นศาลเนี่ยของ มันจะมีคดีของทนายอนันต์ชัยเนาะขึ้นศาลกับกับกับใครอ่ะ กับเชื่อมจิตวันที่หนึ่งสิงหา นะอันนี้เชือดจิตนะผมคิดว่าเป็นเชือดจิตนะเป็นเชื่องเชื่องจิต คนเดียวกันหรือเปล่าผมไม่รู้นะว่าคนเดียวกันหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ เอ้ยแต่ว่ามีการนัด นัดส่งตัวอัยการกรุงเทพใต้ เดือนแปด กรรมทำงานต่อเนื่อง อ่าตามมา อ่าตามมาหลายคดีติดๆตามมาหลายคดีติดๆโอ้ โอ้ แล้วแล้วแล้วเกี่ยวกับคดีของพม มหาเถรสมาคม อะไรอีก สำนักพุทธ เกี่ยวไหมอันนี้เกี่ยวหรือเปล่าผมไม่รู้นะไล่เฉยๆปท นะครับผม อืม นะ แล้วก็อะไรอีกอเวนเจอร์ไหมอันนี้ผมไม่รู้นะก็ก็เดาๆดูนะเพราะว่า ครูกะปิผมก็นึกถึงอยู่คนเดียวนะทุกท่าน รายการโหนกระแส นะครับแต่อันนี้คือผมไม่รู้จริงๆนะว่า ทางดาวแปดแฉกนี่หมายถึงใครนะครับผม แต่ผมก็ เป็นคิดว่าเป็นเป็นเป็นการเชือดจิตหรือเปล่า เออเป็นเชือดจิตไหมไม่รู้ไม่แน่ใจ นะครับ อืม แล้วไปดูคอมเมนต์กันสักหน่อยทุกท่าน อุ้ยคอมเมนต์นี่แบบโอ้โห รักพ่อ รักครูกะปี สนุกละเดินทางคราวนี้ นี่คือข่าวดีใช่ไหมคะแอดอืมโอเครู้เรื่องไปนอนก่อน เพจดาวแปดแฉกไปตอบว่าครับ เออเหรอเออลุ้น ลุ้นจนเยี่ยวลาด เออ เอออะไรอย่างเงี้ยรอสมน้ำหน้าค่ะสาแก่ใจยิ่งนักเย่เย่สะใจรอมานานแล้วข่าวดีที่รอคอยแจ๋วบันเทิง ข่าวดีจริงๆเย่เย่ เดาถูกว่าเรื่องนี้อะไรเนี่ย ฮ่าฮ่าสาแก่ใจกูยิ่งนักว่าสัน ยินดีด้วยอีพ่ออีแม่ว่าสัน ข่าวดีจริงๆค่ะ น้องรู้อนาคตหรือเปล่าครับจะเกิดเรื่องเรื่องแบบนี้ อันนี้ก็แซะแล้วก็เหน็บเบาๆ โอเคกินข้าวลงละ นี่เหรอ เรื่องเด่นหกโมงเย็น อ่าก็โพสต์ประมาณหกโมงอะนะหกโมงเย็นพอดี อ่ากำทำงานแล้วเจ๋งๆข่าวดี เอ่อในการส่งตัวไปที่อัยการก็คือว่าก็ก็ ก็ให้อัยการเนี่ย อนุมัติว่าจะสั่งฟ้องหรือเปล่า นะครับผมเออก็น่าจะเป็น เป็นแบบนั้นนะครับ อืม
แล้วแล้วเอาไม่เปิดพัดลมอ่ะ
ชีพจรลงละ อืม ว่าอย่างนั้น
ฮะน้องนกเปิดพัดลม
นะครับ ให้ไวๆเถอะ
เปิดเลย
นานเกินละ เดาไว้ในใจถูกเลย
เปิดเลยตามสบาย
อ่าเย่ดีใจว่าอย่างนั้น เป็นข่าวดีจริงๆแม่หมด อืม แม่รู้หมดน้องบอกว่าสันเอาวางสัน ตำรวจเลิศ เลิศจัดไปโอเครอดู สมหน้า
อ๋อเนี่ยที่ไลฟ์สดตั้งแบบนี้อ่ะ
อ่า
ใช่
อืม
อ๋อ
นะครับ เออนี่ก็เป็นคอมเมนต์จาก เอฟ ซี พี่น้องประชาชนชาวพุทธนะครับผมก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะแยะมากมาย นะครับทุกท่านก็ต้องบอกว่า
อืม
ข่าวดี
น้ำในตู้เย็นก็มีแล้วเอาลงมาทำไม
ข่าวดี นะครับผม
ไข่เจียวชะอมต้มยำขาหมูไว้แล้วแกงส้มปลากระพงไว้แล้วแล้วก็
อ่า ทำไมกับข้าวเยอะจังเลย
เอาพี่ออกจอด้วย
โอ้พี่ติ๊กทำกับข้าวเยอะจังเลย
วันนี้ก็อยู่อยู่บ้าน พี่ติ๊กนะครับผม เอฟ ซี ข่าวนะครับผม อันนี้พี่ติ๊กจะเลี้ยงข้าว อ่ะทุกท่านก็เดี๋ยวยังไงมีอะไรผมจะอัปเดตอีกนะพอดีพี่ติ๊กแกมาแล้วก็จะได้เตรียมกระพงกับข้าวกัน
เดี๋ยวก็เห็นว่าใครออกจอแวบๆหน้ามันมัน
นะครับ มันขาวผมทำจอขาวไว้ อ่า
หน้ามันมัน
จะจะจะมีแสงผมแค่คนเดียว
ไม่วันนี้สายเพราะอะไรอ่ะเมื่อเช้าเออตัวแทน
อันนี้เสื้อมาฝาก
โอเคครับผม
ประกัน
พี่ติ๊กค่ะลองดูสิคะ
เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊าย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะพี่
บายสวัสดีครับ
ตัวแทนประกันเข้ามาคุยเรื่องประกันพี่เลยไปโพหวายเอาสายเลยสิบเอ็ด
ลองใส่ได้ไหม ได้ไหม